วันนี้เราจะมาแอบเปิดกล่องดูนะคะ คุณสายหลงเขาสั่งอะไรมาบ้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กล่องเลยนะคะ วันนี้สี่กล่องค่ะ มาส่ง เราจะมาแอบแกะดูนะคะ ว่าคุณสายหลงเขาสั่งอะไรบ้างนะคะ อ่า กล่องใหญ่ที่สุดก่อนนะคะ ส่งทุกวันค่ะ พัสดุส่งทุกวัน ไม่มีวันไหนไม่ส่งเลย คืออะไรคะ อะไหล่รถล้วนๆค่ะ น็อตแคร้งสแตนเลสค่ะ อันที่หนึ่งค่ะ คุณสายหลง เมียยัดโชค เฟื่องเงิน คืออะไรอ่ะ เมียยัดโชค เฟียงเงิน เมียยัดโชค เฟียงเงิน อ๋อ ตัวเมียยัดโชค เฟียงเงิน โอ้ย ตกใจ <laughs> เกือบซวยแล้วล่ะ คุณสายหลง หืม เกือบซวยแล้วไหม เมียยัด เมียยัดโชค เฟียง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว คุณสายหลง เกือบซวยแล้ว เปิดกล่องมาเจอ อืม เมียยัดโชค เฟียงเงินสอง เกือบซวยแล้วไหมคุณสายหลง เดี๋ยว มีเคลียร์ทีหลังแน่เลย กล่องหนึ่งนะคะ ไม่เกือบก็จะซวยแล้ววันนี้พัสดุลายเยอะ อ่า อันนี้ก็มีโน้ตนะจ๊ะ มาดูว่าโน้ตอะไรจ้ะ น่าจะร้านเดียวกันนะจ๊ะ ดูท่าแล้ว อ๋อ อันนี้คือเห็นครึ่งเดียว นี่คืออะไร บูทท่อ บูทท่อ บูทจี้ลาย โอ้ น่าจะร้านเดียวกันเลย ร้านเดียวกัน สปอนเซอร์ต้องมาแล้วนะเนี่ย สปอนเซอร์ต้องมาแล้วเนี่ย สปอนเซอร์ร้านร้านนี้เนี่ย อันนี้ก็น่าจะร้านเดียวกันนะจ๊ะ เนี่ยดูก่อน สปอนเซอร์ราชาน็อตต้องมาแล้ว เนี่ยร้านเดียวกันเลยเนี่ย สามกล่อง ทำไมไม่ส่งอันเดียวกันมาเลยจ๊ะ กล่องเดียวกันมาเลย อันนี้อะไร น็อตยึดปั๊ม แปดจุดหนึ่ง สรุปแปลงรถทั้งหมดเลยจ้ะ สี่กล่อง สปอนเซอร์ต้องมาแล้วเนี่ย อันนี้ อันนี้น่าจะไม่ใช่ น่าจะคนละร้านนะ ไปละ เก็บก่อนนะ เดี๋ยวเข้ามา โอเค